เจริญพรท่านทั้งหลาย วันนี้ได้เห็นแมลงตัวเล็กๆที่เขาหงายท้องที่มันเป็นปีกแข็งๆแมลงปีกแข็งๆเวลาพอเขาหงายท้องแล้วเขาคว่ำไม่ได้ เราก็ช่วยให้เขาคว่ำลง แล้วก็แมลงตัวเล็กๆอีกหลายๆตัวที่บางทีเราก็เห็นว่า เป็นแมลงตัวเล็กที่หลายคนไม่ได้ใส่ใจ ถ้าหากว่าเราช่วยแมลงตัวเล็กๆบ่อยๆช่วยเรื่อยๆทุกวัน การที่ไปปล่อยชีวิตสัตว์ใหญ่ๆเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือ ซึ่งสักสิบปีจะทำสักครั้งหนึ่ง กับการช่วยแมลงตัวเล็กๆทุกวันทุกวันวันละห้าตัวสิบตัวทำจนจิตเราเนี่ยมันจำได้ว่า วันนี้ขาดอะไรไปอย่างหนึ่งวันนี้ไม่ได้ช่วยชีวิตใครหรือเปล่า อาตมาคิดว่าการทำบุญเล็กๆแต่ทำบ่อยๆอาจจะมีอานิสงส์มากกว่าการทำบุญใหญ่ๆแต่นานๆทำครั้งหนึ่ง บุญใหญ่อาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับบุญบ่อย ทำบุญครั้งละล้านเห็นใครเขาทำบุญครั้งละสิบล้านแต่เขาทำครั้งเดียวแล้วเขาไม่ได้ทำอีก มันอาจจะสู้คนที่ทำวันละห้าบาท ทำวันละสิบบาทแต่ทำทุกวันเนี่ย อาจจะสู้คนกลุ่มนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ ฉะนั้นถ้าหากว่าเรามามาใช้วิธีคิดซึ่งเป็นทฤษฎีว่างบน้อย แต่ทำด้วยความฉลาดทำก็คือฉลาดทำด้วยการทำยังไงให้จิตมันมันคิด แล้วก็ติดนิสัยให้ได้ว่าเราลืมทำความดีอะไรไปสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ให้จิตมันเกิดความคุ้นเคย ดังนั้น บุญเล็กๆแต่ทำบ่อยๆอาจจะมีอานิสงส์ใหญ่กว่าบุญใหญ่ๆที่นานๆทำครั้ง ไถ่ชีวิตโคกระบือนานๆครั้งอาจจะไม่ได้บุญมากเท่ากับการช่วยชีวิตสัตว์ตัวเล็กๆแต่ทำบ่อยๆหรือการนั่งสมาธิหลายคนคุยว่านั่งได้ สองสาม ชั่วโมง แต่นานๆทำครั้งอาจจะสู้คนที่นั่งวันละห้านาทีสิบนาทีแต่ทำทุกวัน อาจจะสู้คนกลุ่มนี้ไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราทุกท่านจะหาทางออกสำหรับหลายคนที่ยากจนและไม่มีเงินทำบุญ เรามีมือมีเท้ามีตามีปากที่จะใช้ตามองสิ่งที่ดีมีมือที่จะช่วยเหลือคนอื่นบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ทำบ่อยๆมีปากที่จะพูดในการที่จะแนะนำให้คนอื่นทำความดี และมีหูที่จะฟังสิ่งที่ดีๆ มีปากที่จะสื่อสารสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างนี้และทำบ่อยๆเรื่อยๆความยากจนไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการทำความดีวันนี้ขอทุกท่านได้จงเป็นผู้ที่ทำความดีเรื่อยๆสม่ำเสมอ และความดีจะคุ้มครองเราเจริญพร